เสียออกตะคุกอัน ปลาเขือ คำเขาจุยพี่น้อง ปลาสีสัน ไทยสำบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนเด้อเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้แม่น้องโซก็ออกมาสวนพี่น้องเอ้ยหรือว่าออกมาให้นั่นแหละออกมาก็ออกมาหลายคนออกมาก็มีอาวมีอาแล้วก็พ่อน้องโซแล้วก็น้องโซก็ออกมาได้เพิ่นเด่นรถอยู่บนหันนะออกมาก็จุดประสงค์มื้อนี้ก็ออกมาเสียหญ้าสวนแตงพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้สิเป็นสวนหญ้าของแม่น้องโซเอง อันแม่อู้พ่อน้องโซกอันแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซกะขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้จังใดแม่น้องโซกก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับชมไปได้แม่น้องโซกบัดนี้ ส่วนน้องโซกเพิ่นก็ดินโดดถาพี่น้องเอ้ยเพิ่นทาอยู่ตูบข่อยก็สิออกเสียหญ้าออกเสียหญ้าซอยอ้าวกับอาส่วนพ่อน้องโซกก็ให้อยู่น้ำน้องโซกเพิ่นอยู่เถียงนี่ล่ะ เพราะว่าแม่อู้เพิ่นบ่ได้ออกมาเพราะว่าพ่ออู้เพิ่นบ่ค่อยสบาย จะเรียนหยังกันลูก ปีนโคนพี่น้องเอ้ยมากขึ้นไม่ง่ายโคนอดีน้องโซ่ก็ได้ ลาจะเด่นหยังกันลูกสำบายดีปะรุ่งเลยล่ะ ลาเป็นบ่สำบายดีปะรุ่งนะ โชคเอ้ย กุยซีเพิ่นว่ากำลังเฮียนเบาพี่น้องเอ้ย ส่วนเอากับอาเพิ่นก็เสียหญ้าอยู่ทั้งพูนท่าพี่น้องเอ้ยเฮาสิเสียหญ้าออกจากกกมักแตงเดี๋ยวแม่น้องโซ่ให้เบิ่งกกมักแตงกกมักแตงนี่งามคักพี่น้องเอ้ยนี่กกมักแตง เฮาใส่ประมาณสามกกหรือว่าสองกก ปูก็ปูห่างๆเลยพี่น้องเพราะว่าบักแตงนี่มันเขาจะเอิ้นว่าบักแตงดงบักแตงใหญ่บักแตงใหญ่ที่แม่แม่น้องโซกให้เบิ่งอันมือนั่นน่ะบักตัวใหญ่ๆที่แม่น้องโซกบอกว่าซ้ำขาน่ะค่ะมันเป็นนั่นน่ะอันหน่วยหนึงเขาขายกะสามสี่สิบพันพุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะมันแพง แต่ว่าอันนี้กำลังใหญ่นี่เฮาก็สิเสียหญ้าออกจากมันก่อน อันสวนสวนแตงนี่กะเฮาสิปลูกตามร่องกระเพได้พี่น้องเพราะว่าเฮาได้ผลผลิตตั้งหลายอย่างอะนะเพราะว่ามันสิเป็นสวนใหม่หลังจากอันกระเพเฮาสุดแล้วแล้วเฮาก็จะตัด ตัดแล้วมันก็จะเป็นสวน เป็นสวนแบบคือเห็นเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันแล้วเขาก็ปลูกซ้ำสามใส่ไม้ว่าซั่นซะเฮ็ดเป็นแถวคือเก่า แต่ว่าเขาก็สิปลูกแตงใส่ในระหว่างที่ว่ากระเพมันบ่ทันใหญ่นะ แล้วก็ปลูกสาลี่ใส่เห็นบ่ต้นสาลี่พุ่น บอนอาเราเสียออกต้นสาลี่พี่น้องเอ้ย ต้นสาลี่ก็งามคือหยังนี่ ปลูกหยังก็งามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลิ้นงาม อันสิพังให้ตัวนั้นก็จะปลูกมันปาดเขียวอุ้มทุ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วสำบายหูสำบายตาบ่คือบ้านแม่น้องโชคเด้อ ป่านนี้ฝนก็ยังบ่ตกอยู่แม่น้องโชคก็จนบ่ได้ปลูกเผือกปลูกมันปานนี้ก็ได้ ก็แนวฝนบ่ตกเนาะจักเสียจะไดมันแห้งมันแล้งพี่น้องเอ้ยมันบ่คือบ้านอันของพ่อน้องโชคเพิ่นอุดมสมบูรณ์ พุ่น มีทั้งสาลี่มีทั้งหมักแตงมีทั้งกระเพไล่ผลผลิตทั้งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเอาบ่เว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวไปเสียหญ้าซอยอากับอาวก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าอ้าแม่น้องโชคสมายืนเว้าอยู่หั่นแหละบอกว่าเสียหญ้าจักเทื่อเดี๋ยวไปเสียหญ้าก่อน เบ้าไปเบ้ามาก็สะออนกบบักแตงพี่น้องเอ้ยบางแน่เขียวงามแต่แท้พุ่นนะ นี่ บอนไก่โกบักแตงเขาก็ลกเอาพี่น้องเอ้ยย่านผ้าถือ ห่วยฟาดจ้วยจ้วยขาดปูดกระเสียใจผู้ที่บ่ได้กินเนาะพี่น้อง ลกออกเอา ทั้งน้องโซ่ก็ออกมาน้ำเลยพี่น้องเอ้ยลาจะได้หันยังลูก ไล่มาคุ้งสุกพี่น้องเอ้ยป้าดมาคุ้งสุกกกอยู่ในสวนผู้อูเพิ่นนี่แหละ สกกกบักใหญ่ความโลก ลาจะได้มาคุ้งมันจะใส่ลูก ฮืนฮืนเด่นโดดอยู่เอาสำบายดีปะรุ่งก่อนแม่เบา จะบ่ทันสำบายดีปะรุ่งนะฮะ
กิน
อยากกินนะพี่น้องเอ้ยอยากกิน
เดี๋ยวทากให้หะมันออกน้ำไม่เด้อดวง ถากป้ายคือเก่าอยู่แล้ว
อืม ลงขึ้นมาเป็นตอนใหญ่
เนี่ยก็เช้ารถไปเสียยาวเหียน
เว้ากับสรุปเจ้าแต่จะเว้าแล้วเราสิบ่เสียซอยจะดอก
เพราะว่าเอาไว้
ลาจะกินหยังลูก กินน้ำแน่ลูก ให้ปลารุ่งกินน้ำไหม ปาดกัดมาคุงพี่น้องเอ้ยบวยบวย
อักไข่แต่ยานี้บ่คือทั้งบ้านคอยยาตำรวจ
เสียออกตะโกบักแตงพี่น้องเอ้ย
ยาตำรวจกับยาน้ำไม่ยู่นี่
ทั้งนี้เขาเจ้าเสียหญ้านี่เขาเจ้าบ่ได้ใส่ส่วนหรือว่าใส่หมักตกเลยพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าส่วนหลายใส่แต่ผ้าเงาะผ้าเงาะนี่มันสิไว้เสียหญ้าแม่นบ่ แม่นบ่เอา
ไปอยู่แล้ว
ไว้อยู่แล้วเพิ่นว่าอีกอย่างเพิ่นก็มืออาชีพนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยเสียหญ้า สองก๊กเลยเด้อ
แม่บัวเอาแม่ลูกไส้โลกมาจาก บ่นี่ดีห้อยผัก
<laughs>
ผักก็เพิ่งกา
โอ้ปะนี่ ทางก๊กบักแตงน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยอ้าวมาถือทางก๊กบักแตงไว้สองก๊ก สายดุยเฮาสายไว้ ไว้โพดก๊กบักแตงจะขาด
อย่ามามันงามหลายแถวนี้
มันงามหลายเพิ่นว่าทางถิ่มน้ำเพิ่นว่า
เนี่ยแถวนี้จะคู่คุมในป่า
อยากหัวดิเอาเอา อ้าวคนเฮาก็มีผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ
มันงามหลายหั่นนะ
อ่ะ มันงามหลายแล้วว่า
ก็เลยแบ่งๆออกแน่มันสิตึบ
มันสิตึบ <laughs> มันผิดพลาดบ่แม่นบ่
ขาดอีกบ่กุกหนึ่ง
<laughs> เสียลายห้อยๆที่เนาะ
เออ เออ มันอยากกับป้ามันกิน ที่ได้
ตัดพุดไปเลย
ตัดเลยแหละ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปตัดพุด
มันงามลายก็เลยตัดออกนะหมักแตง
ผ้าเธอนี่มันบ่อยากเข้านี่
เออพอหูแล้วว่ากิน มาแกงเกี๊ยว
เขาก็ บอกเอานะ
บีบเอาแบบอันนั้น เอามือแบบอันนี้เอา
ทำ
อืม เอาไปขาวเออ
นี่ อีกหกเจ็ดเดือน
เสียออกแต่คุกอันอันนี้กระโพดกับมักแตงนี่มันเกิดข้างกันนี่เวลาเฮาปลูกกันเฮาปลูกใส่กันนะพี่น้องอันกระโพดสองในบ่มักแตงสองในบ่มันก็สิออกพร้อมกันบัดเวลาตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็ตัวนี้มันก็สิเท้าเครือไปเลยพี่น้องเอ้ย ได้ผลผลิตทั้งสองอย่างปลูกเที่ยวเดียว ปลูกเที่ยวเดียวแล้วเลยว่าซั่นซะ
พี่นะ
โอ้ลูกมันขึ้นใหม่มันเนี่ย
อืม
เนาะ
นั่นแหละจังว่า
กะยา กะยาเนี่ยอันนั้นกะยาเนี่ยบ่เอาไปเด้อ กะยาอ่าเขาเขาขูดจังซี่มันก็ตายดอกมัน
อืม
ถ้ามันแดด เนาะเขาเลยขูดพืชมันป่นขึ้นมาเด้
อ้าว แล้วจังว่าถ้ายามฝนฝนตกลิ้นนี่เอา
เออเอา
บ่ได้
จะเสียเอาบ่ทานคันฝนตกดินคันเสียอันว่าคันเสียแต่ยามนี่โลดนี่บ่เอา แล้วนี่ก็แล้วเลยโลดนี่เนาะอ่ะ
แล้วนี้แล้วเลิกอะฝนตกลิ้นก็บ่ปานใด
ยามฝนตกดินหญ้าเฮาบ่เกิดเฮาก็ไปหารับจ้าง บ่เฮาบ้านตำอีเฮาตกกาก่อนเฮาก็ลำ
จับ มาลกยานี่มา เอาเจ้า
โลกมาโลกนาซอยกันโซกเอ้ย โลกนาซอยเอาไป
ขาว
อืม
เกียร์ก็เริ่มไปเลย
เออ
แล้วเกี่ยวปูนปูน
เอาร้อนๆให้เจ๊มันก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิจมอีกดอก ข้อยสิป้าไว้ข้อยสิจงมันเหลือแต่ตอแต่ตอแต่ตอมันเกิดใหม่ให้เพิ่นก่อน ลุงเจ้าจะน้อยหญ้าขึ้นหลายมา
ไปอยู่นะ เจ้ายังก็บ่อยากแต่งอะนะ
<laughs> ปาดงามอดีกกนี่ เสียหญ้านี่เห็นของปลูกงามนี่ก็มีกำลังใจเด้พี่น้อง มีกำลังใจเสียเพราะว่ามันงามอะนะ ถ้ามันเกิดซ้ำนี่ละบิดได้เบี้ยมันมา
อืม
นี่ถ้ามันเกิดซ้ำ
อืม
ถ้ามันหน่อยซ้ำหนึ่งหันยังเวลาเขาขวดขึ้นมายังเห็นขาวๆอยู่
อืม
เบี้ยหญ้า
ประมาณว่า คันฝนตกอีกมันขึ้นอีกสุดหนานี่คันเฮาเสียทันอีกนี่มันบ่ดอกนี่
บ่ได้
มันบางเลย
มันก็เบิดไปนำคือกันเขาจะมันสิมาแต่ไส
อืม เฮ็ดบ่ให้ก็หน่อย
เราอาละวัดได้เนาะ
อืม เราบ่ให้หญ้าดอก
เราก็บ่ระวัดเอาล่ะ อะไรมันสิดีสิงามกันเบิ่งเอาแหละ เห็นบ่ลูกมันนี่มันอยู่พื้น
อืม
ที่ว่าบอนอ่าวแล้วซักทั่วดินน่ะเห็นว่ามันบ่ทันเกิดมันบ่ทันพ้นเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ถ้ามันพ้นขึ้นมาหั่น
ยัง
ขอยย่านเป็นจี้จี้หลายอย่าง
หญ้าทางมันสิมีแต่หญ้าญี่ปุ่นแหน่ก็แม่นแล้วก็หญ้าอันนั้น แต่หญ้าทางพวกข้อยนี่มันสิมีหญ้าหญ้าติดแบบนี้
หญ้าแบบนี้เห็นง่ายเด้เสีย
เออ แต่มันเกิดไวได้หญ้านี่
เออเกิดไว้อยู่แต่มันง่าย เวลาเสียนี่เวลาเฮาลกนี่ก็ปวดปวดได้แต่มันใหญ่เนาะ
อืม นั้น หอมปอมลง เพราะมันได้ราคา
อ้าวข้อยเห็นแต่มีแต่เท่านั้นเพื่อน
นั่นเสือคอยนุ่งนะคะขออาบน้ำค่ะขาตา
<laughs> นั่งสักเนี่ย
<laughs>
หยะใช่
<laughs> ยากเตือน
บ่ได้หยะ
บอกให้นุ่งหักษาเด้อ
เสื้อขาวนั่นบ่
ดูง่าย
นุ่งแต่ว่าบ่ดากเปื้อนบ่เปื้อนป้า จะไปเกลือกเอาอีหยัง
<laughs>
คนผู้ซักนี่ตีลอยมันเงาแขน
อ่ะก็ยังคือเก่าบ่
มากเนี่ยคือเก่า
คอยนี่ตบ
เพิ่นตบไม่ใช่ผมค่อยนี่
อืม
บอกแล้วผมมันหนักเว้ย เสียตบจะไร
ครับแต่ผมมันนะ มีแต่ให้เพิ่นไปตากหมดเท่านั้น
แนวมันนักแนวเมียเฮ็ดบ่ ลูกๆมาเฮ็ดจะได้เนาะเอื้อย
อืม ต้องป้องกันตัวเอง
<laughs> คือนะป้า <laughs> มันแต่มันซักไอ้ยังมันบ่เคยทูหรอกมีแต่เอาตีนย่องย่องแล้วก็ตาก
ตัวตืดเฮ็ดบ่มี อะไรก็ตืดเบิด
มาเด้อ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 
ข่อยเห็น
ตอนนี้กาแม่น้องโซก็เลิกจากการเสียหญ้าแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ บอนเสียก็ได้บักหลายเติบแต่ว่าตะเวนก็ยับลงยับลงนะนะไก่สิค่ำเลย ก็สิออกไปหาเก็บเอาผักเอาหญ้าเพราะอะไรเมื่อกินเฮ็ดกินมื้อแลงก่อนบัดนี้ เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิมาเก็บมะเขือนี่เก็บมะเขือมื้อเนียนกินมื้อแลงก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ปาดมะเขืองามอะดีมะเขือปลูกตั้งแต่อันช่วงอันนั้นพุ่นพี่แหละแต่ว่าเวลาฝนตกมาใส่นี่มันก็สิงามเลยแล้วมันก็สิอันเป็นหมากเลยให้ให้ได้เก็บเลยว่าซั่นซะ ส่วนอาเราก็เก็บอยู่ทางพุ่น
เอาไปตาม
ผู้มักผู้มักอะไรก็เอาไปเนาะ
หาแม่คือมืออะไร คันคือแม่มันคันมี ปียังว่าไปหาเอาบ่ได้กิน
มะเขือกะเก็บได้หลายเลยพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็อยากมีแมงแน่เพราะว่าอันช่วงยามแล้งนะมันบ่คือยามฝนก็เรียกกระดอหักซ้ำนี่ก็งามกะพอกินได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องโซกะอันส่วนอันอันน้อยเหลืองๆนี่เพราะว่าอาเพิ่นสิเอาไปตำพี่น้องเอ้ยตำใส่หน่อไม้ส้ม ไผเคยตำกินอัน มะเขือใส่หน่อไม้ส้มอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่น้องโซเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่น้องโซเมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวมาพอแม่น้องโซอยู่เฮือนผู้ใดบัดนี้ ตำอีดบ่แม่น้องโซกสิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามาพ่อผักแป้นนี่อันนี้อันบ้านแม่น้องโซกเอิ้นผักแป้นพี่น้องเอ้ยบ้านพ่อน้องโซกเอิ้นผักแป้นอันทั้งบ้าน เอฟ ซี เคยเห็นอยู่บ่เอิ้นแนวไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่น้องโซกหน่อยเด้ออันผักสนิทนี่นี่เฮาอันเหมาะกับการใส่แจ่วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องโซกสิลกเอา นี่ โอ้เน้นเน้นเอาจิ้มจิ้มจิ้มปาดเอา บ่ลกเอาหรอกปาดเอาให้มันโป่งไหมพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวให้อาแล้วปาดเอาเมื่อใส่แจ่วพี่น้องเอ้ย ขั้นสมกระแซบไรผักแป้นนี่ขั้นใส่ผักซู ใส่กันกับผักซูผักบัวผักแป้น เขาต้องปาดเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลาให้มันโป่งไหมว่าซั่นซะ เดี๋ยวแม่น้องโซกสิก้นเอาหัวมันให้เบิ่ง ก้นเอากอหนึง ถ้าก้นเอาเบิดมันสิดับ นี่อันนี้หากมันหัวมันกะคล้ายๆกันกับผักบัว แต่ว่าอัน มันสิหอมกว่าแล้วมันก็สิแซ่บกว่าผักบัว ผักแป้นก็เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่เด้ตัวนี้ตัวแม่น้องโซกอันก้นเอาเบิดเหงามันมันก็คล้ายๆกันกับผักบัวแต่ว่าใบมันสิต่างกัน อันเดี๋ยวแม่น้องโซกเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อไอ้ดีละบาดนี้เมื่อพ่อแม่น้องโซกอยู่เฮือนผู้ใดบาดนี้ตอนนี้กาแม่น้องโซกฮอดเฮือนเลยเดี๋ยวสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเพราะว่ามันค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเอาผักออกก่อน ปาตุ ผักเป็น มะเขือ เทเลย เดี๋ยวแม่น้องโซกสิปิดขวดมะเขือแล้วก็ต้มแล้วก็เนียนอยากกินบ่ลูกบ่ อยากกินเพิ่นว่าอยากกินหยังลูกกินมะเขือบ่
บ่ให้เก่ง บ่ให้เก่ง
เดี๋ยวปิดขวดมะเขือก่อน แล้วก็ต้มแล้วก็สิเนียน ต้มกะเอาบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันมีเมนูมาเพิ่มซั่วบักจอง แม่เราแซ่บักจองไว้ซั่ว ปิดขวดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวล้างก่อน มะเขือกระด้างเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเอาใส่หม้อก่อน ปาโตเสียงดัง เดี๋ยวเอาน้ำใส่แล้วก็เอาไปต้มเขาต้มให้มันเปื่อยๆเดี๋ยวเขาจังว่าเนียนพี่น้องเอ้ย โอเคเอาไปข้างไฟก่อนบัดนี้ เดี๋ยวมาจ่อเบิ่งหมักจองก่อนพี่น้องเอ้ยปาดอีเมลเราเซไว้แต่ร่นเติบเลยนี่อันนี้เป็นอันนี้คือหมักจองพี่น้องเอ้ยอันทั้งวัน เอฟ ซี เคยกินอยู่บ่เนาะอันซั่วหมักจองนี่เนาะ นี่ ในมันกะอันนี้อันแหนเฮียซ้ำ แม่น้องโซกำลังสิว่าในตัวมันบ่สมบูรณ์เดี๋ยวมันก็สิบ่ไข่มันสิบ่บ่ยืงมาซั่นซะอันซุมไหนที่มันสมบูรณ์มันก็สิออกได้พี่น้องเอ้ย ในมันอยู่ข้างในพุ่นใดแต่ว่าเฮาสิซั่วซั่วอันนี้มันนี่เฮาเอาเอาในมันออกแล้วเฮาก็ซั่วอันนี้มัน เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิมาซอยหมักทั่วสิซั่วหมักจองพี่น้องเอ้ยซั่วบักจองนี่เฮาต้องใส่บักทั่วเคล็ดลับแม่น้องโซกแซ่บโลดใส่บักทั่วแล้วก็ป่นปลาใส่น้ำ ป่นปลาทูใส่ แล้วก็ใส่บักทั่วแน่ โอเค ใส่หมักทั่วสิได้หลายพี่น้องใส่หลายก็แซ่บหลาย เดี๋ยวเอาเกล็ดปลาทูออกก่อน เอาแต่ซีนมัน ซีนมันตำ ตำมุนๆแล้วก็ใส่ซั่วบักจอง โอเคเดี๋ยวตำแบบนี้ เขาตำให้มันมุน ตำให้มันมุนแล้วเขาจะเอาไปใส่ โอเคแหลกแล้วเดี๋ยวทำการซั่วบัดนี้ ก่อนสิซั่วเขาก็ต้องเอาเกล็ดอันมันออกก่อนเกล็ดเปลือกมันพี่น้องเอ้ย นี่ เกล็ดเปลือกอันนี้มัน นี่ แล้วก็เอาในมันออก เขาเอาแต่อันนี้มันโอ้ยเกล็ด เกือบลืมไม่น้องสู้ก็ได้ เอาแต่อันนี้มันซั่ว หลังจากเอาอันนี้ออกเรียบร้อยเลยนี่เกล็ดมันออกเรียบร้อยเลยแล้วเราก็จะทำการอัน ซั่วเอาซั่นซะเอาเนื้อปลาใส่ หลังจากเนื้อปลาแล้วหมักทั่ว เทลงไป หมักทั่วแล้วก็หมักพริก แล้วก็ปรุงมัน ชูรสก็คือเป็นงอพี่น้องเอ้ยใส่ได้ก็รุ่นคือเบาเนี่ยใส่น้อยก็บ่แซ่บอันนี้เกลือ เกลือบ่เผาใส่ได้มันสิเข้ม ตามด้วยปลาแดกนิดนึง เอาน้ำต้มปลาน้ำต้มที่เฮาอันต้มปลามาใส่บัดนี้ โอเค โอเคใส่ผักหอมบัดนี้ เอาผักบัวใส่ คนบัดนี้ ปาดสีสัน เป็นตานารับประทานนะบัดนี้ เอาขึ้นมาสิด้วยอ่ะโอเค โอเคเดี๋ยวซีมมันก่อนบัดนี้ โอเคเดี๋ยวตักบัดนี้ เทลงเลย ปลาสวบจอง
ใส่สองถ้วย
สวบบักจองกับสวบเรียบร้อยตักเรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งหม้อมะเขือก่อนปลาจนน้ำบก เปื่อยแล้วเดี๋ยวปรุงก่อนแล้วก็สิเนียนบัดนี้ เดี๋ยวตำบักพริกก่อนแล้วก็สิเนียนมะเขือ โอเคบักพริกกะแลกเดี๋ยวเอาอัน มะเขือใส่บัดนี้ เนียนมะเขือจ้านี่มะเขือ เนียนมะเขือ หรือว่ากับป่นมะเขือก็ว่าไป เดี๋ยวแต่ทางไหนสิเอิ้นทางไหนสิว่า นี่ ว้าหยวกคักตอนนี้เปื่อยคักอันนี้พี่น้องเอ้ย ว้าโต โอเคเดี๋ยวทำการปรุง ใส่ผักที่มันสุกเตรียมไว้ก็มีแต่ผักหอมจีนแล้วก็ผักบัวพี่น้องเอ้ย ปลาแดก เกลือ ชูรสก็คือเป็นนัวยั่วบาดนี้ ปลาหยวกคือลาบปลานี่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอเคเดี๋ยวตักก่อนบาดนี้ เดี๋ยวตักก่อน อ่าเนียนมะเขือ ข้ามเขาจุยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโศกมันนี่กะซั่วมักจอง เนียนมะเขือมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงนะแม่น้องโศกเด้อ ไว้ซั่วๆบักจองก่อน หาตัว อือหือ
ไปทีละอัน เออ อ่ะเออผมว่าพอใส่ เนาะพูดมาจัง ปีนึง อืมใช่ อืม
ตอนนี้กาแม่น้องโซก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อแม่น้องโชคใหม่ผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโชคในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโชคอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้แม่น้องโชคในเด้อพี่น้องเด้อ